มันคืออะไร
เจ้าทอมมะเขือเทศ
หืม มียังห้องนี้วะบอกบนเปิดละ
แม่ไก่ซอสแล้วก็เป็นไฟแล้วก็ สเก็ตไก่แล้วก็ซอสมะเขือเทศแล้วก็ แป้งตีแบบแล้วก็คืออยู่เจ้า
เก่งเก่งเก่งสมใจแล้วนะวันนี้เนาะ
อืม
หืม
ภาพนี่ก็ได้
มัน
ในหมูให้เลื่อยจะได้เลื่อยให้มือแม่เขาละ
เอาเจม
เออ
ไหน
เอ๊ะ
ไหนใจมี
มา
เลื่อย
แดงไหนใจมีแดงไหน
มากิน
เอามันก็เป็นอันนี้อันนี้แบบเพชรรู้นี่กระจิ้มได้
นะ
จิ้มได้อ่ะ
พ่อแม่
อร่อยก่ะ
ลูกชอบมารีวิว
อืมชอบบาร์บีคิวแต่มันแบบเพชรหรอกลูก แบบเพชร
เจ๊
อืม กินไหมนี่
เจ๊กินนี่
เออคนละกล้องเลย
มีนักเก็ตไก่เนาะ
แล้วมาทายตอนจะหมดแล้วนี่นะ
มีเฟรนช์ฟราย กี้ถ่ายกันแล้วนี่มีซอสสองสามอัน อันนี้มีไก่ อืมนี่มีน้ำด้วยน้ำนี่มันเติมได้ตลอดอ่ะ